อันนี้บรรยากาศพระสงฆ์นะคะมา รับบาตรนะคะ รับภัตตาหาร นะคะฝ่ายธรรมยุตก็จะให้ขบฉันแบบนี้นะคะ ก็จะมาหยิบใส่บาตรนะคะ เป็นอาหารทานในบาตรเลยนะคะ ท่านผู้ชม ก็จะเป็นความ สะดวกอีกแบบนึงนะคะ
แม่แม่ก็เอาแค่นั้น
เขาแผนกของเขาเขาจัดของเขาเขาให้อะไรเราก็เอา
แม่แม่
ว่ามันพูดมากเขา
เขาไม่ได้มาอยู่จุดนั้นไม่ใช่
แม่เลยแม่เลย บอก ว่าเอาจุดตามคน